เช้าลืมตามาก็สนามกลับมาก็ตื่นอีกวันก็สนามอยู่สนามทุกวัน เงินเราทำรถลูกค้ามาก็ทำรถแข่งหมดหาเงินยาก ของพวกนี้มันใครพูดเราก็ไม่ฟังต้องเจอด้วยตัวเอง
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง iMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงบิด 400 นิวตัน กำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
สวัสดีครับนายกันโนตครับกับช่อง IMAX Power 2 กลับมาพบกับผมอีกหนึ่ง EP ครับและ EP นี้ข้ามฝั่งมาเลยเขาเรียกว่าวัยรุ่นเพชรเกษมจัดจ้านในย่านนี้ครับห่างหายไปนานครับกับในสนามเราจะมาถามเขาว่าที่มาที่ไปและระยะเวลาในการแข่งขันของเขาทำไมมันมีช่วงขึ้นมันมีช่วงลงกับบุคคลคนนี้ครับบาสเพชรเกษมครับสวัสดีครับช่างบาสครับ
สวัสดีครับ
ไม่มาไม่ได้
ใช่มันข้ามไปไม่ได้มันต้องผ่านไปเกษม
มันต้องผ่านเพชรเกษมเป็นยังไงช่วงนี้สบายดี
สบายดีครับ
ก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไปพอสมควรนะกับการทำรถแข่งแล้วก็ห่างหายกับการเข้าสนามไปเลย
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ทำโรงกลึงแล้วก็ทำรถหน้าร้านช่วงนี้ยุ่งพักก่อน
พักก่อน
ใช่
ค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช้จ่ายเยอะปีนี้ไปปีนี้ลุย
ค่าใช้จ่ายเยอะ ปีนี้ฟังจากเสียงช่างบาสแล้วหลายๆคนถามว่าเอ้ยช่างบาสเพชรเกษมหายไปไหนเมื่อก่อนเนี่ยแข่งทุกสนาม
ใช่
ก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีโรงกลึงเป็นของตัวเอง
ใช่
นะก็เริ่มพัฒนามีโรงกลึงมีลูกน้องเพิ่มมากขึ้นจะทำตัวเหมือนวัยรุ่นสมัยก่อนก็ไม่ได้ละ
ใช่ มันไม่สามารถซ้อมรถได้ทุกวันเหมือนเมื่อก่อน
คือเอาง่ายๆก็ต้องเอางานหน้าร้านก่อนด้วย
ใช่
นะเพื่อจะเอาทุนทรัพย์เนี่ยไปต่อยอดรถแข่งประมาณนี้ไหม
ถูกต้องทุกวันนี้แข่งรถใช้เงินเยอะ
ถ้าเกิดมีนายทุนดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่มีนายทุนแล้วเราต้องแข่งเองเนี่ยมันก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เริ่มต้นเข้าวงการมาได้ยังไงบาสเพชรเกษมชื่อนี้มาได้ยังไงดีกว่า
เมื่อก่อนก็ขี่รถซิ่งตามท้องถนน
ตอนนั้นอยู่แถวนี้ไหมเป็นคนพื้นเพ
บ้านเกิดที่นี่เลย 253
เรียน โรงเรียนอะไรตอนนั้น
มัธยมเรียนปานคำ
ราชวินิตบางแคบางขามโอ้ผมมี
ใช่
FC คุณอยู่นะ
เอาดี
ผมเจอเพื่อนผมโอ้โทรหายบาสให้หน่อยไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่า
ๆผมไปเจอเสี่ยวอยู่แถวหมู่บ้านเศรษฐกิจเทรถบ่อยมากเลยชอบยืนยกล้อไม่รู้
เรียนตอนนั้นมัธยมทำรถยัง
ยังออกมาขับวินก่อน
บาสเพชรเกษมขับวิน
ใช่
ก็พื้นเพก็อยู่ที่บ้านหลังนี้
อยู่ที่นี่
เอาตรงนี้คือบ้านคุณเลยเหรอ
ใช่เกิดที่นี่เลย
แล้วจับพลัดจับผลูไปทำรถได้ไง
ชอบรถซิ่งไงไปอยู่กับร้านทำรถแล้วก็เรียนรู้มาแล้วก็มาทำรถเอง
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเจอคุณแรกๆเนี่ยคุณอยู่แถวจรัญ
ใช่อยู่ร้านพี่ตัง
ต่างตั้งฉากใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้เพราะผมเป็นเพื่อนกับเขามาตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วก็ไปเจอเขาอีกทีหนึ่งตอนเขาขี่นูโวคันเดิมของเขาอะไปนครชัยศรีทุกวัน
เด็กๆ หานาชาติหานาชาติ
จริงไหม
เมื่อก่อนทำอะไรอยู่โรงกลึงนาชาติ
ทำไมลงกลึงแถวบ้านก็มีทำไม
เขาแรงอะดิชั่วโมงนั้น
เราก็
อยู่กับเขามาจนเขาสอนแล้วก็เรียนรู้แล้วก็มาโตขึ้นเอง
ตอนนั้นอยู่กับนชาติจำได้ไหมว่าตัวเองทำรถอะไร
มีโอโนโว
อ๋อ
ยุคนั้นสายพานกำลังแรง
คือต้องบอกว่ายุคที่สร้างชื่อ
ใช่
สร้างเสียงให้กับช่างบาสเลยคือยุคมีโอนูโวรถสายพาน
ใช่ ใช่
เร็วมาก
เร็วมากเร็วจนพวกเขาแยกรถแยกรุ่นรถเกียร์กับรถสายพานอ่ะ
จริงป่ะเมื่อก่อนมันจะแข่งรวม
จริง ใช่ตอนหลังพวกแยกบอกสู้สายพานไม่ได้ แยกรุ่นสนามแรกยังจำได้อยู่เลยสุพรรณ
ตอนนั้นเปิดร้านตรงนี้ยัง
NGO เปิดแล้วทำอยู่ที่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนเลยเริ่มก็อยู่ที่เนี่ยทำก็อยู่ที่เนี่ย
ไม่ได้ไปไหน ถามจริงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
38
ก็น่าจะเท่ากันแหละเพราะเกิดปีเดียวกันนะ
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง iMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงบิด 400 นิวตัน กำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์
อายุ 38 ทำรถตั้งแต่เด็ก ขี่มอเตอร์ไซค์จากเพชรเกษม 53 ไปนครชัยศรี
ใช่ ใช่
ทุกวัน
วันละ2-3 รอบด้วย
วันละ 2-3 รอบ
อืม
อยากจะบอกอะไรถึงนูโวคันนั้นไหม
สงสารรถแล้ว <laughs> ให้ตอนนี้ขี่ไปกูไม่ไปแล้ว
ใช่นี่เปลี่ยนไปนี่พอเปลี่ยนไปก็ไม่ก็พอดังขึ้นแล้วก็ไม่ไปแล้ว
อืม มันเริ่มลำบากไปหน่อยแล้ว ตอนนี้เริ่มสบายไงติดสบาย
พอมีชื่อมีเสียงเงินทองเริ่มเข้ามา
ใช่
ชื่อเสียงเริ่มเข้ามา
ใช่
โอ้โหตอนนั้นติดลมบนมากๆบาสเพชรเกษมทำรถที่อะไรก็แรง
ก็ไม่
ต้องบอกแบบนี้
เมื่อก่อนมันเรียกต้องเรียกแบบนี้มันตั้งป้อมทำรถก็คือแข่งรถอย่างเดียวตั้งป้อมแข่งรถอย่างเดียวไง
อ๋อ
เช้าลืมตามาก็สนามกลับมาก็ตื่นอีกวันก็สนามอยู่สนามทุกวัน
จนมันมีคำว่าตะเลิดอ่ะคือแข่งรถแข่งรถแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่พอ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ตั้งป้อมนานเกินไป
ตั้งป้อมนานเกินไปคือทำรถแข่งอ่ะทำเอาชื่อเสียงได้แต่ว่าทำให้ทำมาหากินอ่ะมันเหนื่อย
ใช่เงินเราทำรถลูกค้ามาก็ทำรถแข่งหมดหาเงินยาก
หาเงินยาก
ยุคนี้มันยิ่งต้องประหยัดถ้าแข่งรถบ่อยๆเขาจน
แล้วพอจับพลัดจับผลูไปทำรถที่มันต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะๆใช้การลงทุนเยอะอย่างรุ่นพวกรุ่น Super Open น่ะท้อไหม
เราไม่ท้อเจ้าของรถท้อดิ
เออ
เจอน้ำมันเข้าไปกรีดแล้ว
นั่นแหละมันทำให้ช่างบาสเนี่ยหายไปเลย
พั
พัก
กเลย
หลังจากนั้นไปทำอะไร
ก็ทำพวกเวฟแข่งตามงานดิ้นบ้างที่มันเป็นรถดิ้น เราก็ต้องไปวิ่งงานมันไปวิ่ง
รถไอ้ดินคือรถนะดินเสียไม่ได้
ใช่
ก็คือไอ้เวฟเบาะส้ม
เวฟบ่อส้มเขาอะ
ก็คือยังทำรุ่นนั้นออกไปเพราะว่า ทำรุ่นนั้นแล้วมันยังมีลูกค้า
ใช่แล้วก็มันเป็นคนจัดงานเองก็ต้องไปวิ่งงานมันก็คือช่วย
ถูกไหม อ๋อ
มันก็ไปขี่เล่นอะไรเงี้ย
ประสบความสำเร็จบ้างไหม
เข้านะปีที่แล้วก็เข้ามาปีนี้ก็ยังเข้ามา แต่ว่าเราไม่ค่อยออกแข่งแบบไกลๆไง อดหลับอดนอนไม่ไหวเหนื่อย
และเนี่ยก็คือความเป็นมาของบาสเพชรเกษมเล็กๆน้อยๆนะแต่ชีวประวัติเขาผ่านอะไรมาแบบโชคโชนมาก
ใช่
มาแบบจากคนขี่วิน
ใช่
มามีร้านใหญ่โตมีชื่อมีเสียงขนาดนี้ ช่วงเวลาตัวเองที่แบบพีคๆปุ๊บแล้วกลับไปซุดเนี่ยหนักไหมตอนนั้น
มันไม่ได้สุดเพราะอะไรดิ
ผมอยากรู้เพราะอะไร
เล่นไฮโลเยอะไปหน่อย
ถามเนี่ย ใช่ไหม เล่นไฮโลอย่างเดียวไม่พออันนี้
รถไม่ทำด้วยเหี้ย
รถไม่ทำด้วยแล้วต้องเลี้ยงกี่ชีวิตอะแฟนเนี่ยกี่คน
เยอะเยอะเยอะอ้าวถามอย่างนี้ไม่ดีได้เฮียว่า
ต้องเลี้ยงกี่ชีวิต
ชีวิตเดียว ชีวิตเดียวเลี้ยงชีวิตเราชีวิตเดียว
แม่ดูอยู่แม่ขำ
ถูกใจเขา
ก็เลยทำให้มันต้องตกผนึกทางความคิดแล้ว
ใช่
ว่าเอ้ยกูเล่นมันไม่ได้ช่วยอะไรเราละ
ไม่พอเราหมดไปแล้วเราจะกลับมาลุยบูรถอย่างเดิมเนี่ยมันลำบากหน่อย
ฟื้นยาก
ใช่
หมดไปเยอะไหมตอนนั้น
เยอะไม่กี่ล้าน
ถามจริงบาสเพชรเกษม
ไม่กี่ล้าน
โอ้โหแล้วบอกว่าเสียงเนี่ยอยู่ในหูเลยคลิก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 
ถ้าหกมาเนี่ยชัวร์เปิดมาเอี่ยวไอ้สัตว์
ไม่น่าเชื่อนะบาสเพชรเกษมจากที่แบบพีคๆจะมาหมดจะมาล้มเพราะเรื่องที่มันแบบจุดใต้ตำตออ่ะ
แต่หลังจากนั้นคือเลิกเล่นหมดเลยนะทุกอย่างเป็นการพนันไม่เล่นเลย
จริงป่ะ ทุกวันนี้นะ
ไม่เล่นเลยหวยยังไม่เล่นเลยลอตเตอรี่ไม่ซื้อเลย
เหรอ
ไม่เล่นเลย
แล้วทุกวันนี้กลับมาฟื้นตัวเองได้เพราะคำว่าวินัยไหมต้องบอกแบบนี้ไหม
ใช่ นานนะนานกว่าจะฟื้นได้อะ
ทำไมถึงคิดว่าเอ้ยตัวเองต้องกลับมาเอาจริงเอาจัง
พอเราอยู่ตัวแล้วเราถึงจะออกลุยได้แล้วถ้าเรายังไม่อยู่ตัวเรายังไม่ออกลุยหรอกเพราะว่าแข่งรถครั้งหนึ่งมันต้องใช้เงินเยอะนะ
ใช่ใช่
มีปีที่แล้วยามาฮ่าให้สปอนเซอร์รถมา2 คันไปแข่งปีที่แล้ว
อ่า
ได้เงินรางวัลเยอะ
อ่า
มีโพเดียมมีอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำต่อปีเนี้ย
เลิกเล่นการพนันเอาเงินที่ได้จากการ ประกอบอาชีพได้จากการทำรถมาสร้างงานต่อยอดร้านให้ตัวเองซื้อเครื่องมือลงเครื่องกลึง
ซื้อเครื่องมือ ซื้อเครื่องมือ ใช่เครื่องบิลลิ่งเครื่องเจียแคมซื้อแม่งครบหมดอะ
ทำไมตอนนั้นไม่คิดแบบเนี้ย
ตอนนั้นทำอยู่เนี่ยเครื่องกลึงก็มีแต่มันยกออกไปในถ้วย
อ่า
<laughs> มันอยู่ในถ้วย
<laughs> เออ
เออเครื่อง
ก็คือไปหมดเลย
ใช่เครื่องมันหนักเหมือนกันนะแต่แม่งเข้าไปอยู่ในถ้วยงงมากเลย
เออ
ลงรถก็ไป
มันต้องมีจุดคิดแหละว่าเฮ้ยกูพอเองหรือใครบอกให้พอ
ไม่ ทุกวันนี้ไม่มีใครพูดก็ไม่ฟังแต่มีแผลเดียว
อ่ะ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยมีเงินไป 80,000 เล่นได้มา 180,000ขาดอีก 20,000 เฮียกลับมาหมดตูดเลย
จริงป่ะ
จริงเลิกแม่งตั้งแต่วันนั้นกูเล่นเพื่ออะไรวะเนี่ย
แสดงว่ามันเจาะแดกมึงแล้วบาส
จริง กูเลิกเลยตั้งแต่วันนั้นไม่หวนเลย
<laughs> มีเงิน 80,000
เออ
เพื่อจะไปหาต่อยอด
เออ
ให้ได้เป้าที่เราต้องการ
อยากได้ 200,000 ได้มาแล้ว 180,000
ได้มา 180,000 ละ เหลืออีก 20,000 ผลสรุป
หมด
หมด
<laughs> หมด 80,000 ไปด้วย
กลับมานี่เจอหน้าพ่อหน้าแม่เป็นไง
เฉยๆนะกูรู้สึกอย่างเดียวว่ากูเล่นเพื่ออะไรวะเนี่ยหลังจากนั้นคือเลิกเลยโหพ่อแม่เตือนไม่มีใครฟังหรอกเรื่องการพนันน่ะ
ต้องบอกน้องๆที่ดูอยู่นะครับเพราะว่าการพนันนะมันไม่ได้ทำให้ใครมีชีวิตที่ดีหรือว่าทำให้ใครรวยจริงๆนะไอ้ใครที่โปรยแบบว่านู่นนี่เนี่ยเข้ามาคือเขาอยากให้คุณหมดตัว
ใช่ ใช่ ของพวกนี้มันใครพูดเราก็ไม่ฟังต้องเจอด้วยตัวเองจริง
นะ อันนี้เป็นข้อคิดเลยนะ
อืม
ใครเตือนก็ไม่ฟังต้องเจอด้วยตัวเอง
ใช่
จนแบบว่าเฮ้ยมีโรงกลึงมีงานตอนนี้กลับมาโอเคไหม
โอเคแล้วตอนเนี้ยนิ่งละอยู่ตัวละ
โอเคนิ่ง แล้วจากที่จริงไหมจากที่คนแบบว่าสามเลเทเมา ตื่นบ่ายทำรถนอนอีกทีตีสี่ตีห้า
น่าจะเป็นเช้านะไม่ใช่หรอก น่าจะเช้า
แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมถึงพลิกตัวเองกลับมาตื่นเช้าปิดร้านไวได้ขนาดเนี้ย
เปลี่ยนเวลาทำงานแต่ก่อนเราทำงานเนี่ยช่วงเวลาทำงานเรามันสั้น แต่วันชุกวันนี้ถ้าเราทำงานเนี่ยมันได้12 ชั่วโมงไง เราก็อยู่ทำได้มันได้งาน
เริ่มมีความคิดแล้วนะเริ่มมีความคิดแล้วนะ
ใช่
ก็คือเมื่อก่อนก็เป็นวัยรุ่นอ่ะเพื่อนๆก็ชอบมาดึกๆก็มานั่งคุยมันไม่เหงาอ่ะใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ร้อน
ใช่ ไปแข่งรถบุรีรัมย์
อ่า
เขานัดประชุม8 โมง
อ่า
qualify 9 โมงครึ่ง
อ่า
เขา qualify เสร็จหมดแล้วเราเพิ่งออกไปนะรถกูเข้าเปล่าวะรถกูเข้าเปล่าวะต้องให้ช่างตามไปดูหน้าเส้นน่ะ
จริงป่ะ
เออไม่ตื่น
แล้วเพราะอะไรถึงคุณถึงกล้าเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองจากคนแบบนั้นกลายมาเป็นคนแบบเนี้ย
ก็ มีพี่เขาบอกอยู่ พี่แดง
พี่แดงคือพี่แดงสายสี่
ใช่เขาบอกให้ตื่นเช้าๆทำงาน
โอ้สวัสดีพี่แดงด้วยนะถ้าพี่แดงดูอยู่นะครับ
<laughs>
ให้ปรับเปลี่ยน
พี่แดงพูด
อ่า ไม่
ตื่นมา2 อาทิตย์แรกกด on เฟซเนี่ย รับโทรศัพท์ทุกเช้า
อ่า
นอนยังนอนยังนอนยังอยู่นั่นนะ
<laughs> เป็นพฤติกรรมที่คุ้นชิน
<laughs> ใช่
ว่าตอนเช้าเนี่ยคือยังไม่นอนแน่
มีแต่คนถามบอกเพิ่งตื่นจริงเหรอจริงเหรอ อาทิตย์แรกเนี่ยรับโทรศัพท์ทุกวันตอนเช้า8 โมงจะมีคนโทรแล้ว งงมาก
ก็อยากจะบอกน้องๆที่ดูอยู่นะครับทำอะไรทำตามใจตัวเองได้แต่บางทีมันก็ต้องมีขอบมีเขต
ใช่
ถูกไหมบางทีเฮ้ยมันเป็นอาชีพที่เรารักก็จริงแต่ว่าเราทำมันผิดเวลาการต่อยอด ในเชิงธุรกิจมันก็น้อยกว่าชาวบ้านเขา
ใช่
แต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นบาสเพชรเกษมคนเดิมแล้วมีนู่นมีนี่มีงานเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายแล้ว
สบายสบาย
นะก็วันนี้ทาง IMAX Power 2 นะครับได้เอานำผลิตภัณฑ์ดีๆมามอบให้กับช่างบาสเพื่อให้ช่างบาสได้
อ่า
เอาไปต่อยอดในการทำงานนะไม่ได้เอาไปลงถ้วยอีกนะ <laughs> นะครับเป็น
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
เครื่องมือช่างไร้สาย iMac นะครับเป็นบล็อกไฟฟ้าให้ช่างบาสเอาไปจะได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ลอง test แล้วแรง
ได้ไหม
ได้แรง
โอ้โหแล้วนี่ก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไม่เคยรู้นะผมเองเพื่อนกันก็ไม่เคยรู้นะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าไม่ได้ช่วงมันแย่เราก็ไม่อยากจะไปถามไม่อยากจะไปอะไรก็คอยให้กำลังใจแต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นบาสเพชรเกษมคนเดิมแล้ว
ใช่
ปีนี้ก็ ลุยแข่ง
ลุยรถดีเมื่อไหร่ออกเลยตอนนี้ก็ทำอยู่ซ้อมอยู่แอบซ้อมอยู่จูนอยู่
เต็มที่ รถดีเมื่อไหร่ออกเลย แล้วตอนนี้ทำรถอะไรมั่ง
ทำพวกหลักเดิมพวก66รถทำเยอะฟอร์ซ่าทำทุกอย่างอ่ะ
รถขี่เล่นก็เป็นพวกเวฟ
ใช่เวฟเยอะที่บ้าน
Forza X Max ก็ยังทำอยู่
ทำ
และตอนนี้กำลังมาเลย Grand Filano
ใช่
เอาเขาไหม
ทำอยู่
ทำอยู่นะ
ทำอยู่
ก็ใครที่อยากจะให้ช่างบาสทำรถของตัวเองนะครับมีช่องทางการติดต่อไหม
ก็ Facebook ช่างบาสเพชรเกษมเลยพิมพ์ก็ขึ้นเลย
ช่างบาสเพชรเกษม
ใช่
ขึ้นเลยแล้วก็มีแอดมินก็คือช่างบาสคอยตอบอยู่
ใช่ใช่ตอบเอง
ตอบเองด้วย
ใช่
นะก็โหวันนี้ถือว่า exclusive มากๆนะหลังจากที่เรามองแต่เรื่องด้านดีๆของช่างบาสมาตลอดว่าเขาไต่เต้ามาได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปเพราะอะไรวันนี้ผมถึงบางอ้อแล้ว <laughs> ว่าช่างบาสหายไปเพราะอะไรและตอนนี้เขากลับมาแล้วครับกับ
<laughs>
EP นี้ครับบาสเพชรเกษมขอบคุณช่างบาสมากครับที่เสียสละเวลาอันมีค่าตอนเช้าเช้าบ่ายๆแบบนี้ให้ผม
ครับครับ <laughs>
<laughs> เสียเวลาทำงานหมดโอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบ
ใช่
EP นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับช่อง IMAX Power 2 ส่วน EP ต่อไป ผมจะไปโผล่ที่ไหนนะฮะติดตามได้ครับไป
เครื่องมือช่างไร้สายต้อง iMac
บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่แชมป์เลือกใช้ แรงจริง ทนจริง แรงดีไม่มีตกต้อง IMAX บล็อกไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิด 400 นิวตันกำลังไฟ 20 โวลต์ 4 แอมป์